ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง ต่อการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และขอใช้พื้นที่นี้ในการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ ร่มโพธิ์ทองของแผ่นดิน ลุงเชาว์ชวนมองรอยพระบาท สมเด็จพระพันปีหลวง กับหัวใจคนไทยตลอดกาล สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่รักทุกท่าน ลุงเชาว์ ณ เมืองคอน ขอต้อนรับทุกท่านสู่รายการ เจาะประเด็นร้อนกับลุงเชาว์ ณ เมืองคอน ทาง Talk Podcast Thailand นะครับ วันนี้เป็นวันหนึ่งที่คนไทยทั้งประเทศ คงจะมีความรู้สึกที่หนักอึ้งอยู่ในหัวใจ พวกเราทราบข่าวจากแถลงการณ์ของสำนักพระราชวังแล้วใช่ไหมครับ ข่าวการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง